สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันกับ Storyline มหาสงครามแห่งจักรวาล Warframe Part สาม กันแล้วนะครับ หลังจากเหตุการณ์ใน Quest Second Dream ทำให้เรารู้เรื่องต่างๆมากมายครับ แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งเราก็ฝันประหลาดขึ้นมา เราฝันเห็นร่างของผู้หญิงสองคนคุยกัน ซึ่งเราจับใจความไม่ได้ครับว่าเขาคุยกันอะไรกันแน่ แต่เราก็ถูกปลุกด้วยเสียงของโลตัส เพราะโลตัสสังเกตเห็นคลื่นของการถ่ายโอนที่ไม่เสถียรของเราชั่วระยะเวลาหนึ่ง แต่เราครับก็บอกว่าไม่มีอะไร โลตัสครับจึงบอกให้เราไปตรวจดูที่ดวงจันทร์เพราะว่าเธอขาดการติดต่อกับหน่วยเฝ้ายามครับ กลัวว่าจะมีผู้บุกรุก เราก็ต้องไปตรวจสอบตามที่โลตัสว่าไว้ครับ แต่แล้วครับเมื่อเราเข้าไปตรวจสอบ เราก็เจอเข้ากับเทชิน และก็ได้ยินเสียงของราชินีกรีเนียอีกด้วย ซึ่งเราก็สงสัยครับว่าทั้งคู่ เทชินและกรีเนียควีนส์มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร แต่เทชินครับก็ได้หนีไป เราจึงต้องแกะรอยตามไปจนถึงกลุ่มดาวเคราะห์น้อย ซึ่งมีการป้องกันที่แน่นหนามากๆ แต่เราครับก็สามารถเข้ามาได้และปิดระบบรักษาความปลอดภัยลงได้ ทำให้เราเจอบางอย่าง บางอย่างที่น่าสนใจมากๆครับ ซึ่งเราก็เจอเข้ากับป้อมปราการขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็นที่อยู่ของราชินีก็เป็นได้ครับ เราจึงต้องเข้าไปตรวจสอบ แต่โลตัสครับบอกว่ารอตรวจสอบให้มากกว่านี้ มันอันตรายที่จะเข้าไปในทันที แต่เราครับเห็นว่าป้อมมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา และนี่ครับคือสาเหตุว่าทำไมตลอดเวลาที่ผ่านมาเราถึงไม่เจอป้อมปราการนี้เลย จนเราครับเข้ามาถึงห้องโถง ซึ่งเราก็เหมือนจะจำห้องโถงนี้ได้ครับ แต่แล้วเราก็เจอเข้ากับเทชินอีกครั้ง และที่น่าตกใจยิ่งกว่าครับ นั่นก็คือเราเจอกับกรีเนียควีนส์และที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือเทชินเป็นข้ารับใช้ของราชินีนั่นเอง ซึ่งเรามารู้ทีหลังครับว่าร่างของกรีเนียนั้นได้ถูกยึดครองโดยโอราคินโดยพิธีกรรมที่เรียกว่า Continuity พิธีกรรมที่เป็นการย้ายจิตของพวกโอราคินเข้ามาสู่ร่างของกรีเนียควีนส์และเทชินครับเป็นข้ารับใช้โอราคินมาตั้งแต่อดีตกาล ในตอนนี้ครับราชินีทำให้เราไม่สามารถควบคุม Warframe ได้ด้วยพลังบางอย่างที่มาจากอาวุธของเทชิน แต่สิ่งที่เรารู้ตอนนี้คือพวกโอราคินมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงการทำงานของ Warframe จึงสามารถเจาะผ่านเข้ามาหาเราได้โดยตรงครับ ออดิสจึงพยายามช่วยเราโดยการจะทำการ overload ระบบการถ่ายโอน เพื่อที่จะตัดระบบเชื่อมต่อทุกอย่างครับ จู่ๆครับเราก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าไม่มีพลังอะไรเหลืออยู่เลย เราจึงโดนขับไล่ออกจากยานไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นภูเขาอันหนาวเหน็บ เราครับได้เดินไปเรื่อยๆจนเจอกับเทชิน แต่เขากลับพูดว่ามากุลิสไม่ได้รักษาเด็กๆที่ได้รับพลังงานจากวอย แต่เธอลบพลังออกไปและฝังเอาไว้ในส่วนลึกของจิตใจ ซึ่งทำให้เรารู้ทันทีครับว่าตอนนี้เรานั้นได้เดินอยู่ภายในจิตใจของตัวเอง เพื่อค้นหาพลังที่ครั้งหนึ่งมากุลิสได้ลบออกไป และซ่อนอยู่ภายในจิตใจของเราครับ และด้วยการนำทางของเทชิน เราจึงได้รับพลังของเราแต่ดั้งเดิมกลับคืนมาทั้งหมดครับ ในระหว่างที่เราเดินอยู่ภายในจิตใจเพื่อค้นพบพลังงานของตัวเองนะครับ เราก็ได้เจอเข้ากับความทรงจำของเราแต่อดีตด้วย มันเป็นตอนที่เกิดอุบัติเหตุในยานเซอร์แมนเทนซิโร่ พวกผู้ใหญ่ครับถูกพลังงานของวอยเข้าเล่นงาน ทั่วทั้งยานครับเกิดความบ้าคลั่งขึ้น และนี่ครับคือเหตุผลว่าทำไม ยานลำนี้ครับจึงมีแต่เด็กๆที่เหลือรอด เพราะเด็กๆแทนที่จะถูกพลังงานเข้าเล่นงาน แต่กลับกลายเป็นว่าพลังงานนั้นครับได้หลอมรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับร่างของเด็กๆเหล่านั้น จึงทำให้ไม่เกิดอันตรายกับเทนโนครับ ในตอนที่เราได้พลังงานแต่ดั้งเดิมของเรากลับคืนมาครับทำให้เราสามารถสร้างการถ่ายโอนได้เองโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องจักรกลแล้ว และแล้วครับเทชินก็ได้บอกความจริงกับเรา ว่าเขาเองไม่ได้มีทางเลือกมากนัก การที่ต้องรับใช้พวกโอโรคิน เพราะว่าครั้งหนึ่งเขาได้แลกเปลี่ยนกับโอโรคิน เพื่อให้ได้ซึ่งพละกำลังและความแข็งแกร่ง แลกกับการที่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของโอโรคินไปตลอดกาล ไม่สามารถขัดขืนได้ ในจุดนี้ครับทำให้เรารู้ว่าคูว่าคือสิ่งที่ทำให้เทชินตกอยู่ภายใต้อำนาจ และอาจจะเป็นไปได้ว่าเทชินก็เคยถูกย้ายจิตโดยคูว่าอีกด้วย และถ้าไม่มีจุดเกาะเกี่ยวตรงนี้ ทำไมเทชินต้องทำตามคำสั่งจากออโรคินด้วย จริงไหมล่ะครับ และการที่ราชินีครับขุดลึกเข้ามาในจิตใจไม่ได้ต้องการให้เทนโนตายครับ แต่การขุดลึกลงมานั้นเพื่อที่จะบิดเบือนให้หลงเหลือแต่ความสิ้นหวัง และราชินีครับก็จะเข้าครอบงำร่างของเทนโน หรือที่เรียกว่าพิธีกรรมย้ายจิต Continuity ครับ แต่เราครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังทำให้เราสามารถที่จะต่อสู้กับพลังของราชินีได้ เราจึงกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ถึงแม้การเชื่อมต่อของ Warframe ผ่านเครื่องจักรจะ overload ไปแล้วเพราะออดิส แต่ออดิสครับก็ได้ตรวจพบพลังงานของการถ่ายโอนออกมาจากตัวเทนโน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพลังที่เราค้นพบในจิตใจครับ พลังแต่เก่าก่อนที่มากุลิสได้ลบออกไป ได้กลับคืนมาเป็นเหมือนแต่ครั้งก่อนแล้วครับ ทำให้ตอนนี้เราสามารถใช้พลังงานต่างๆได้ รวมถึงการถ่ายโอนไปยัง Warframe โดยไม่ต้องผ่านเครื่องจักรกลอีกต่อไปแล้ว เราจึงตัดสินใจเชื่อมต่อกับ Warframe อีกครั้ง และช่วยเหลือเทชินจากอำนาจของราชินี เพราะถ้าราชินีรู้ว่าเทชินช่วยเราหนีออกมาแล้วก็ เทชินครับจะตกอยู่ในอันตราย ในท้ายที่สุดครับเราก็สามารถช่วยเหลือเทชินได้และออกมาจากป้อมปราการ แต่สิ่งที่โลตัสได้ปกปิดถูกเปิดเผยขึ้นมา ความจริงที่มากุลิสลบพลังของเทนโนเพื่อที่จะปกป้องเทนโน โลตัสกลับปกปิดเอาไว้ไม่ยอมบอกเรา ทำให้เราคิดว่ามันจะไม่ดีกว่าหรอถ้าหากว่าเรารู้ความจริงนี้แล้วตั้งแต่แรก แต่แล้วครับออดิสก็เข้ามาขัดจังหวะทำให้เราไม่ได้คุยเรื่องนี้กับโลตัสอีก ในท้ายที่สุดครับเราก็ไปเจอกับเทชินที่เทือกเขา และถามเกี่ยวกับคูว่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอมตะพลังแห่งอำนาจ ว่าเราควรจะจัดการกับมันอย่างไรดี ซึ่งเราก็ต้องเลือกทางเดินของตัวเองครับ แต่ไม่ว่าเราจะเลือกอะไร มีสิ่งหนึ่งก็ได้ตื่นขึ้นมาเหมือนกัน สิ่งที่นอกเหนือจากพลังของเทนโน ซึ่งตอนนี้ครับเราไม่รู้ว่านั่นคือใคร หรือเป็นอะไรกันแน่ ในตอนนี้ครับยังคงทำให้เราสงสัยกันต่อไป ในบางทีครับสิ่งที่เราอาจมองข้าม อาจจะอยู่ในเนื้อเรื่องเสริมก็เป็นได้ และเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามต่อไปใน Storyline มหาสงครามแห่งจักรวาล Warframe Part สี่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ